ซ้อมแต่งหน้าแบบลุคโทนอบอุ่น ซ้อมไปคาเฟ่อะไรอย่างงี้ดีไหม
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียงดูดูดูอ้าวลืมลงคอนซีลเลอร์ปะ
มีแบบล็อกหลายชั้น
จมูกก็สันเป็นคมเส้นผมแล้วก็ทำให้ลายกระเป๋าก็คาได้เขียนไว้ในใจเลยมา
รู้สึกว่าไม่ประสบความสำเร็จ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกับเป้ babyposiepae นะคะ วันนี้เนี่ยเป้จะพาเพื่อนๆมาฝึกแต่งหน้าไปคาเฟ่กัน คือเราซ้อมแต่งหน้าไปคาเฟ่อะ you know คือตอนนี้คาเฟ่อะมันเปิดให้ทุกคนเข้าแล้ว ร้านอาหารคาเฟ่ตอนนี้รัฐบาลเขามีนโยบายให้เปิดได้แล้วนะคะ เข้าไปนั่งได้ แต่นั่งได้โต๊ะละคนก็คือถ้าคุณไปคาเฟ่คุณก็ต้องไปนั่งคนเดียว ว้าว จิกก็ยังไม่อยากไปอ่ะ จิกก็เลยว่าทำคอนเทนต์แบบเราซ้อมแต่งหน้าแบบลุคโทนอบอุ่น ซ้อมไปคาเฟ่อะไรอย่างงี้ดีไหม ก่อนอื่นนะคะก็คือเดี๋ยวเราเช็ดหน้าเตรียมหน้าก่อนละกันด้วยนี่ค่ะน้องคิวคาเลนดูล่านะคะโทนเนอร์คือปกติอะเป้จะไม่ค่อยแบบทา สกินแคร์บำรุงหน้าก่อนแต่งหน้าเท่าไหร่นะ เพราะว่าไม่ชอบ โอ้ขี้เกียจหรือว่าอะไรสักอย่างเนี้ยแหละ แต่ว่าหลังจากที่เป้ไปดูคุณพี่ฉัดอะพี่ฉัดก็คือคุณพี่น้องฉัดนั่นแหละ เขาแต่งหน้าแล้วเขาให้ความสำคัญเกี่ยวกับสกินแคร์ มากๆในการแต่งหน้าให้มันติดอะเนาะ เราก็เลยว่าเราขาดอะไรไปเปล่าในชีวิตอะ มันก็มีอยู่เต็มไปหมดเลยเนาะ เราก็ควรจะใช้บ้าง นี่แล้วก็นี่เพื่อนๆ เล็บไปทำเล็บเองนะ สวยไหม ที่เป้บอกว่าซื้อเครื่องทำเล็บเจลมาที่เคยทำคลิปไปแล้วอะตอนนี้เป้เปลี่ยนเล็บทุก3วัน ทุก3วัน4วัน บ้าบอ แล้วก็นี่นะคะ ลงเป็นน้ำแร่จากภูเขาไฟนะคะ Vichy Mineral 89 ตัวนี้คือดีมากทำให้ผิวหน้าแข็งแรงนะ แล้วก็ไม่ได้ทำให้แบบเครื่องสำอางเป็นขุยหลังจากลงตัวนี้นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ยต้องเป็นน้องวิชี่แล้วแหละที่ลงก่อนทาเครื่องสำอาง ต่อไปลงเป็นตัวนี้ค่ะ วิตามิน Enrich Face Base ของน้อง Bobbi Brown ใช้ตั้งนานแล้วไม่หมดสักที เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าช่วงนี้เป้มาใช้มุมนี้ถ่ายรูปแบบแต่งหน้าเยอะขึ้นนะ มันคือมุมห้องครัวทุกคน คือห้องเป้อะใครที่แบบเป็นสายรีวิวแล้วจะซื้อห้องซื้อคอนโดเช่าคอนโดอะไรเงี้ย บอกเขาไปเลยนะว่าแดดบ่าย คืออันเนี้ยมันเข้าแดดเช้าแล้วมันเข้าห้องครัวทุกคน เราก็เลยต้องย้าย station ของเรามาอยู่ในห้องครัวนะคะ มันถึงจะมีแดด แล้วห้องครัวก็คือเป้เอาไปทำเป็นกรงหมา นี่จ้ะ นี่คือแดดที่สาดเข้ามานะคะระเบียง แล้วก็ลงตัวต่อไปนะคะ เป็นรองพื้นของ Maybelline Fit Me สี 120 เนาะ ซื้อมาแบบโคตรนานมากๆแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ จริงๆ อันนี้เรื่องจริง แต่ว่าเห็นช่วงนี้เหมือน Maybelline เขาออกมาโปรโมทลิปใหม่ปะ ซึ่งเป้ก็ซื้อลิปใหม่มาด้วยนะ วันนี้เราก็จะใช้ลิปใหม่ของ Maybelline กัน ก็เลยแบบเอารองพื้น Maybelline มาใช้ก็ได้ ว่างี้ เพื่อนๆเป็นไงกิฟเลยเฮ้ยคือนางอ่ะดีตอนนั้นอ่ะก็คือรู้แหละว่านางดีแต่ว่าไม่ได้หยิบมาใช้เพราะว่ารู้สึกว่าความปกปิดของนางอ่ะมันให้งานผิวมากๆซึ่งเราอ่ะสิวเยอะแต่ตอนนี้เราเริ่มสิวน้อยแล้วก็เลยเฮ้ย ลืมหยิบกลับมาใช้แล้วพอหยิบกลับมาใช้เอ้ย ดีว่ะ ดีนะดูดิ ปังเนาะ ก็ใช้แป้งศรีจันทร์นะคะลุคอบอุ่นของเรา
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียมดูดูอ้าวลืมลงคอนซีลเลอร์ปะ
เอาจริงเนี่ยดูดิพอลงแป้งไปอ่ะโคตรเนียนเลยอ่ะแป้งศรีจันทร์อะ Maybelline Fit Me เนียนมาก แล้วก็เดี๋ยวเราลงลิปไว้ก่อนละกันเพื่อแบบเตรียมผิวปากเนาะ ให้มีความชุ่มชื้น อันนี้เป็นลิปบาล์มนะคะของ 4U2 เนาะลงไปให้มันไม่ป่วยด้วย <laughs> ประเด็นแล้วก็มาเฉดกรอบหน้ากันด้วยนี่นะคะ ตก Hoola Benefit คนอาจจะเห็นว่าทำไมไม่ปัดซะบนเชียร์ปกติแบบ contour เขาต้องปัดตรงนี้ไม่ใช่หรอก็คือคุณอยากจะให้ส่วนไหนมันดูน้อยอ่ะก็คือเป้อยากให้โหนกดูน้อยเป้ก็ทาส่วนนี้ไง ทาเป็น blush on ไปเลย อ่ะเนี่ยลงให้ดูฟึบ แล้วก็ลงให้ดู ฟึบ ฟึบเนี่ยค่ะตรงนี้คือจุดที่เป้จะ contour เนาะ แล้วก็จะมาเปลี่ยนแปลงกันนะคะเป็นแปรงเล็กจมูก
จมูกก็สันเป็นคมเส้นผมมันก็ทำให้ลายกระเป๋าก็คอได้เขียนไว้ในใจเลยมา
ทุกคนตอนนี้ก็คืออยากไปเที่ยวมากแบบอยากไปเที่ยวทะเลอ่ะแต่ต้องเป็นทะเลที่หมาไปได้ด้วยนะเพราะว่าลูกเป้ก็อยากเที่ยวเหมือนกันนะคะน้องอิ๋ว น้องอิ๋วโอ้โอ้ อยากแต่งหน้าแบบMiss Universe มากเลยนะคะอแมนด้าคือคุณพี่น้องฉัตรแต่งสวยมากตอนนี้รู้สึกว่าเฮ้ยคุณพี่น้องฉัตรแบบคือไอดอลด้านการแต่งหน้าคือแบบนางแต่งเป๊ะปังอลังเวอร์เวอร์มีอีกแบบหลายเทคนิคมากเลยอะที่แบบเราไม่รู้อะ เป็นไง แล้วเราก็มาลงตากันค่ะด้วยนี่น้องเมอริสกาเหมือนเดิมเอาจริงเหมือน palette ตาเรามีเยอะมากเลยนะแต่ว่าเราถูกใจแค่แบบสีอย่างนี้ไงเราก็เลยเอามาใช้แบบนี้ <laughs> แล้วก็วันนี้แต่งโทนอบอุ่นเนาะอันนี้ก็เลยเหมาะมากนะคะก็ไปจะใช้เป็นสีนี้สีด้านนี้นะลงไปเลยทั่วเปลือกตา คือเป็นคนตาแบบหมวยๆใช่ปะคือการที่เราอยากจะแบบคัดตามันจะยากมากเลยเว้ยมันต้องแบบทาตาเนี่ยให้มันเชื่อมกับดั้งนะคะมันถึงจะแบบว่าโอ้เป็นสันเดียวกันเดี๋ยวเพื่อนๆอย่าเพิ่งตกใจว่าเอ้ยทำไมแบบเอ้ยเป็นสันขนาดนี้เดี๋ยวรอก่อนแล้วก็เราจะมาลงสีน้ำตาลตรงนี้นะคะสีน้ำตาลเข้มเนาะ โอเคแล้วเราก็ใช้สีส้มเนี่ยนะคะสีส้มที่เข้มที่สุดเลยนะแม่ลงไปเลย ตรงที่เล็กที่สุด เป็นการไล่สีนะคะ เอาสีส้มอันเดิมเนี่ยแหละลงล่างตาด้วย นะคะเหมือนเป็นอย่างนี้ฟึบ ฟึบฟึบฟึบประมาณนี้ให้มันเชื่อมกันแล้วก็ใช้แปรงแบบจุ่มๆเล็กๆอย่างนี้นะคะจุ่มอันที่เป็น glitter แล้วก็จิ้มหัวตาไปเลย เดี๋ยวเราจะกรีดตากันละ รู้สึกตาไม่จึ้งเลยอ่ะขอเอาไว้นี่แล้วกัน blush on ของ Q Paste นะคะใช้ตัวนี้ตัวสีส้มข้างบนสุดนะคะ แล้วก็ลงข้างล่างตาไปตรงนี้ ตาเรานะคะแล้วก็เราก็จะมากรีดตากันเลยด้วยตัวนี้นะ gel liner ของ Maybelline นะคะตัวนี้ไม่ใช่ตัวใหม่นะมันเป็นตัวเก่ามากๆแล้วที่เขามีมานานมากๆแล้วนะคะแต่ว่าเป้รู้สึกว่าถ้าสำหรับคนแต่งหน้ามือใหม่อะไรอย่างงี้ถ้าอยากได้ที่กรีดตาที่กรีดง่ายๆอ่ะเป้แนะนำเป็นตัวนี้เลยเป็นลักษณะนี้นะคะก็คือมันกรีดง่ายกว่า มันเหมือนควบคุมทิศทางง่ายกว่าประมาณนี้แล้วก็แค่ขีดปื๊ดปื๊ดปื๊ดแล้วก็จบเนี่ยความเข้มของเขานะก็คือจะแบบ แลบเป็นไง เข้มอยู่เด้เหมือนเดิมไม่ถนัดนะคะเดี๋ยวฉายกระจกให้เพื่อนดูแล้วกัน ดวงตากลมโตน่ารักนี่นะคะก็คือตาเราเครื่องตาเสร็จแล้วแบบที่เป้ใช้ไปตะกี้แหละก็คือ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะแต่ว่ามันต้องใช้สมาธิก็เลยขออนุญาตเปลี่ยนมุมกระจกนิดนึงเนาะแล้วก็ตอนนี้เราจะมาปัดแก้มกันนะคะใช้ S78 4U2 นะคะตัวนี้เลยสีมันจะเป็นแบบว่าส้มๆเหมาะกับตาเราวันนี้นะคะ อยากน่ารักก็ลงหน้าแก้มไม่ต้องแบบเลยไปถึงขั้นนู้นเนาะ จุ่มโป๊กนะแกตรงเนี้ยยิ้มค่ะยิ้มแล้วก็จุ่มโป๊กก็เอาที่เหลือในแปรงเนี่ยค่ะมาปัดจมูกด้วย ปัดคาง เพื่อสร้างแบบว่าให้หน้ามันแบบอยู่ดีก็ไม่ได้โดดขึ้นมาอย่างเงี้ยเนาะ หน้าเราก็จะส้มๆแบบ ส้มๆอบอุ่นไปคาเฟ่ไหมล่ะ แล้วก็นี่เป้ได้อุปกรณ์ตัวใหม่มานะคะ ก็คือเพิ่งไปสั่งซื้อมาไฮไลท์ของ Sarah Miller นะคะ ก็คือเคยลองใช้ไปทีนึงแล้วอะเละเละเลยแม่ คืออันเนี้ยมันต้องใช้ระยะในการฉีดที่แบบโคตร professional ซึ่งเป้ยังใช้ไม่เป็นนะ แต่ว่าเป้จะลองฝึกใช้ในคลิปนี้แล้วกัน คือคราวที่แล้วอะเป้ฉีดไปใกล้ๆไง แล้วเหมือนมันกากเพชรอะมันติดเต็มหน้าเลย แล้วรูขุมขนเราไม่ได้เล็กพอรูขุมขนเราไม่ได้เล็กปุ๊บมันก็โชว์ออกมาหมดเลยว่าแบบเอ้ยรูขุมขนใหญ่อะไรเงี้ย คราวนี้เราจะลองทำใจในการฉีด เราฉีดทิ้งทีนึงกันเนี่ย พอฉีดแล้วมันจะเป็นแบบเนี้ย ไม่รู้ว่าคนที่เขาฉีดกันในคลิปว่าเขาฉีดกันยังไง ฉีดแล้วก็เอาหน้าเข้าเนาะ ได้ไหมล่ะ เนี่ยกากเพชรไปเต็มหน้าแล้วเห็นปะ มันมาเต็มเลยอะตรงรูขุมขนเราอะหรือเราจะแตะแตะเอาเหรอ แตะแตะเอาน่าจะดีกว่าเนาะ โอเค รู้สึกว่าไม่ประสบความสำเร็จ <laughs> เราลงไฮไลท์ต่อเลยแล้วกันในจังหวะที่หน้าหมาดนะคะ เป็นไฮไลท์ของ MAC นะ จังหวะหน้าหมาดอย่างน้อยเขาก็ใช้ได้ตรงเนี้ย ลงให้ปัวปัง ได้คือเดซ่าต่อไปเราจะมาลองลิปกันแล้วนะคะ ลิปถือวันนี้ของเรานะคะ เป้ซื้อมา 3 สีก็คือดูรีวิวจากของสีคนอื่นเอาแล้วก็จิ้มจิ้มมานะคะ ก็สวอตไปทีละสีเลยเริ่มจากสี 499 นะคะ More Blush แต่ว่าเป้จะบอกว่า packaging เขาว่ามันเป็นพลาสติกที่แบบ เป้ไม่ค่อยชอบพลาสติกแบบนี้มันเหมือนจะกิ๊กก๊อกเว้ยแต่ว่าด้วยความที่เขาอะมีแบบล็อกหลายชั้น เวลาปิดมันจะแบบ ไฮโซไฮโซอยู่ อันนี้สี 499 นะคะ More Blush แท่งเขาก็จะเป็นแบบว่าเล็กๆแบบนี้เลยนะ พอหมุนลิปสติกแล้วมันจะมีเสียงเงี้ย คือมันล็อกหลายชั้น 699 More Buff นะคะ เมื่อวานอะไปลองทาไปแล้ว แล้วจะบอกว่าเนื้อดีมาก แกมันเป็นแบบว่า matte velvet หรอ เขาบอกว่าเป็นเนื้ออะไรอะแต่ว่าตามความรู้สึกตอนนี้นะ ที่ยังไม่ได้หาข้อมูลของผลิตภัณฑ์มานะคะ ก็คือเหมือนเนื้อ matte velvet อะแก แบบปังอยู่ อันนี้สี มอทูเป้เหรอ มอทูบเหรอ เอ้ยอ่านไม่ออกอะมอทูเป้เหรอ หรือว่าอะไรอะมาเราทาสีที่น่าจะเข้ากับเรามากที่สุดเลยนะคะ เราจะใช้สีมอบัฟนะทุกคน น่าจะเข้ากับลุคนี้นะ เนี่ย เนื้อมันแบบ คือมันแบบสีเนี้ยเป็นสีนูดที่เกิดมาเพื่อเราอะ มันไม่ป่วยอะนั่นมันเข้ากับลุคนี้ด้วยประเด็น
I see you underground.
ลุคแบบโทนอบอุ่นอบอุ่น แต่ว่าถ้าสมมติไปถ่ายรูปคาเฟ่จริงๆนะเป้จะไม่ทาสีปากอ่อนอย่างนี้เว้ย เพราะว่ากลัวไม่ขึ้นกล้อง กลัวต้องแต่งเยอะ เป้ก็เลยจะทาสีเข้มๆนะ เดี๋ยวเราลองสีต่อไป อันนี้ใช้สำลีธรรมดาที่แบบว่าไม่ได้ผสมโทนเนอร์อะไรนะคะ ก็คือเช็ดออกแล้ว เช็ดออกง่ายอยู่ แต่จะบอกว่ามันติดเอาเรื่องอยู่ เพราะเมื่อวานเป้ลองใช้มาแล้ว มันแบบทาออกกำลังกายอะไม่ติดแมสด้วย สีมอโทรปนะคะ น้ำตาลน้ำตาล น้ำตาลน้ำตาลหน่อย โอ้จริงปะเนี่ย สีนี้ก็ปังคือเดย์ สีนี้คือแบบหรูโรสอะ มอโทรปนะ สวยสีน้ำตาลที่แบบไม่ว่าคนผิวสีเข้มมาใช้สีนี้แล้วแบบปังบิยองเซ่มาก สีต่อไปเรียกว่าสีกันตายที่เราจะทาไปคาเฟ่จริงๆนะคะ ก็คือมอบรัช499นะ สีนี้จะแบบชมพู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  ชมพูไหมแม่ ชมพูเวอร์ แต่ว่าไม่เข้ากับชุดเลย เอามาทาด้วยกันแบบหลายๆสีน่าจะสวยนะ โดยการแบบว่าเอาสีนูดที่สุดอะเป็นสีรองพื้นแล้วก็มา blend ให้มันเป็นแบบ ombre อะน่าจะดี เป้ว่าวันนี้เดี๋ยวเราลบสีนี้แล้วเราทาสีอื่นดีกว่า ทาเป็นแบบ blend ข้างนอก มอบัฟ โอ้ยเริ่มงงสี แม่ กินไอโอดีนไหมเนี่ยเช้านี้ แล้วก็อันนี้มอโทรปนะคะ สีน้ำตาลน้ำตาล ขอ blend ขอบปากก่อน เฮ้ย ลิปสติกมันเข้ากับแบบการแต่งหน้าของเรามาก สวยมาก อันนี้ก็คือสีมอบัฟกับสีมอโทปผสมกันนะคะ เฮ้ย สวยจริงอะไรจริง ประมาณนี้แหละ เป็นไงนะคะ คลิปนี้นะคะ Total Look จึ้งอยู่นะ เฮ้ย สวยมากเลย ชอบลิปสติกมากเลย ก็เป็นลุคที่ถ้าคาเฟ่เปิดจริงๆ ให้คนที่เข้าไปนั่งรวมๆกันหลายๆโต๊ะได้ แล้วเราก็จะแบบแต่งอย่างนี้ไปนะ เฮ้ย สวยมาก แต่ว่าไปว่าลุคนี้ไป gala dinner ดีกว่า <laughs> มันหรูกว่า คือแบบดูแต่งหรูๆไงแปลกๆนะคะ ซึ่งจะบอกว่าแต่งง่ายมาก ตามที่เพื่อนๆเห็นมือใหม่แต่งได้ แล้วก็ใช้เครื่องสำอาง drugstore ทั้งนั้นเลย มีแค่แบบบางตัวที่แบบตัวนี้ที่แบบ counter brand อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็น้อยมากๆเลยนะ drugstore เกือบหมดเลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ หรือว่าใครชอบลุคแบบนี้นะ คอมเมนต์มาข้างล่างเป็นกำลังใจให้เป้นิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ไปก่อนแล้วจ้า ไปแบบทำคาเฟ่ทิปในห้องดีปะโอ้คาเฟ่ทิปไง ไปก่อนแล้วจริงๆ บ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะทุกคน ไปแล้ว บาย